นี่นะคะ มันมีการรับประกวดร้องเพลงด้วย นี่นะ ยิ้มหน่อยค่ะ วันนี้แดดกำลังเปรี้ยงนะคะ นี่คือเวทีที่จะประกวดนะจ๊ะ วันนี้มากันเยอะๆที่วัดกำแพงดินนะคะ เวทีใหญ่สวยมาก กรรมการนะคะ นักร้องดารามากันเยอะ ร้านค้าเริ่มทยอยมาตั้งกันแล้วปลาหมึก วันนี้ปีนี้กำแพงดินจัดใหญ่จัดเต็ม นี่ร้านนี้ ร้านนี้เด็ดค่ะกระเพาะปลาก๋วยจั๊บราดหน้า ยี่สิบบาทเท่านั้นราคานี้มีอยู่จริง ยี่สิบบาทของป้าแกน่ากินมาก เราจัดไปแล้วหนึ่งชาม อืมดูนะคะ ยี่สิบบาทจริงไหมคะป้า จริงนะคะ มานะ มาเที่ยววัดกำแพงดินวันนี้นะคะ นี่น้ำหอมใบเตย อันนี้แมงทอดนะคะ ไปหน่อย ร้านค้าเริ่มทยอยมาตั้งกันแล้วนะจ๊ะ ร้านเยอะมาก มากันนะหม่าล่าไข่ปิ้งนะคะ ขนมโบราณ หอยทอด ตอนนี้คนก็ทยอยมาแล้ว นี่ปลาโป่ง หมึกย่าง เครื่องเล่นนะจ๊ะสวนสนุก อ่านี่นะคะก๋วยเตี๋ยว กินเดือด มีเลมอนนะ แก้วละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ และก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุน ไส้กรอกอีสานของเราด้วย นะคะลูกชิ้นเจโตนะ